NAVA Everywhere
สุขภาพแข็งแรงอยู่กับล้านไปนานๆนะ ให้เร็วๆนะลูกกันวุ่นวุ่นนั่นเด้อ จ้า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  เอาเอาปะเตย ช่วยช่วยวันช่วยคืนนะรวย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 สุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่กับล้านไปนานๆนะคะ อ่าทำอะไรแล้วก็ตัวก็พี่ก็ป่วยด้วยนะคะค่ะ มาใกล้ โอ้ รองจากปลา ไม่โผล่ไปได้แล้ว
ต้องวันนี้นะเรียน
มา สุขภาพแข็งแรงนะ ลูกหล้านกันนั่น
ให้พ่อลูกล้านมั้งเลย
เรารวยรวยสุขภาพแข็งแรงอยู่ลูกหล้านไปนานๆลมโบลมใจนะคะ มาบุญมา
ไปถึงสิบแปดเลย
มาไปนะ ไปไป ไป
อ่าสิบแปดเลย
เดี๋ยวก็ไปเลย
เรียกลาวเรียกลาวมักลาว
บุญก้อยก็ปากเข่งเลงล่างอะไรให้ให้นะเร็วๆขอบครัวก้อย มีความสุขมากๆนะคะ
จ้า เผื่อมั้ง
ก็
ขอให้สวยและก็รวย
อ่า ก็หลังกายเก่งเลงนะอยู่กับลาดไปนานๆคงรวยช่วยช่วยนะ
อย่าบ่นหมากแรงนะ
อย่าบ่นหมากแรงอย่าบ่นหมากแรงนะ
ไอ้ที่ลงรถกันได้ไวๆ
แล้วแล้วดีไหม
ดีบ้าง
ไป อ๋อมีบ้างมามีบ้างนี่ ไปลูกไปใต้ไป
ถ่ายวิดีโอเวลากดถ่ายรูปก็กดตรงนี้ได้เลย
ได้ได้
มัน
ไปไป
เรียกมาเลย
บ้าง ป้าข้างในก็ได้ อ๋อเบรกป้า
เด็กไม่งานกับสองคนนั้นน่ะ พี่เปียก
ไม่คนรู้แล้ว
ไม่น้องหอมไม่รอดอะไรไปไหนแล้ว
เนี่ย
ไม่
เร็ว
เดี๋ยวมันนั่นเองกันเนี่ยเดี๋ยวเราวางมาเร็ว
เอาวางลูกเร็ว เอาวางก่อนไปเล่นน้ำก่อนไป
มีความสุขมากๆเจริญก้าวหน้ารวยรวย
อ่าไป ป้านี่ นี่เตือนนี่เตือน ไหนไหนเราเอาขันใหญ่เลยไหม
คันใหญ่
จะได้ปรารถนา
ไป ลูกกระไดไปอะดื้อเหรอไปไป
ขอให้หายแค่ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ
จ้า ขอให้สวยๆรวย
ไอ้เจ็บก็ไม่สบายนะหมอขอให้ดีขึ้นเลยนะ
ๆเออ
เขาบอกว่าอย่าเจ็บอย่าจนไปไป
ดูเด็กนู่นกันก่อนตัวเด็กก่อน
อ่ามาจับมาเร็ว ไหนอ่ามาจับ นี่เป็นเปล่า ไม่ใช่
ลูกบัวเด็กกินอะไรแล้วก็
ขอพรหน่อยขอพรหน่อย
กินอะไรเลย
ไหนขอพรหน่อย
ป้าป้า
แล้วแต่นู่นเลย
เลยเนี่ย
อยากได้นะครับ
รอด้วย
มามาเอาอีกมา
เรียนเก่งๆนะ จะหลับแล้วเออ
ขอให้ได้หลับไปกลับไปนะ
เออ
ไหนไหนนะ
ร้อยร้อยรวยขอให้มีความสุขขอให้ไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ซนขอให้เรียนเก่งๆนะคะ
จับ โอเค
โอเค รวยนะดีๆรวยนะ อย่าลืมรวยอย่าลืม มาอย่าลืมมารวยนะ
เดี๋ยวไปเอาไปต่อโต๊ะเลยไป
จับจ้า
เอายิ้มก่อนก็ได้ไป
อ่า ขอให้รูปหล่อรูปหล่อแข็งแรงนะ
ลูกเอาลูกอะไร
เก่งๆด้วย
ไปล้างติ้งเลยไปล้าง
เรียนเก่งๆด้วยอ่ะ
โตขึ้นขอให้เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ
อ่า
นี่ไม่พ่อหรือว่า
ลูกวัวนั่นตัวนี้มันมีอะไรให้มั้งเนี่ย
แข็งแรงหายป่วยไวๆอยู่ในทนานนานๆแข็งแรงนะคะ
อ่าขอให้ ขอให้ผลเพียว
โอ้เปียกค่ะ
โอ้โห ห่วงผมที่นี่
แบ่งกลางจ้า
ได้ก็ได้
ด้วยด้วยเลย
นั่งสินั่งสิ
ตอนนี้ก็เลยว่าเลยอะไรอันว่าเลยเลยต้องทำงาน
แล้วก็สุขใจสุขใจอยู่กับบ้านไปนานๆ เปียกหมดเลียว
เรียกว่าแหละ
โอ้ยน่ะล้วนให้เก็บเร็ว
เออตัดคิวจ้า
ได้อยู่จังนะ
ๆไปแล้วไป
ขอให้ สวยๆรวยๆแล้วก็เจริญก้าวหน้า
ไม่ ไม่ก็เขาไม่มีน้ำกันเลย
ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยนะคะค่อยรวยๆนะคะค่อยนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองแล้วก็อย่าคิดบนแรง
น้องอย่าไปจุ่มน้ำจุ่มเลยได้นี่
ใช่ที่วัวแล้วก็เนี่ย ลมพูลมใจลูกหลานไม่นาน อย่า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 ไว้บนนักแรง นายดำเร็วดิ ค่อยหลับไม่รวยทุกกระปับร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย
มานี่แสดง
อย่าคิดบนแม่
อ่า
จังไงไง
เออนะอย่าขี้บ่นแรงขี้โทษตามไป
มาได้ได้แล้วได้ลูกหมู หมูลั่น
ไปนาน
อย่าดื้ออย่าดื้อนักเลง